สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ทั้งคนเก่าคนใหม่นะ เอเดือนนี้เขาคนใหม่มาเยอะนะห้าสิบหกสิบท่านเลย นะครับผม เอฟ ซี บางคนบอกว่าแม่ชอบจังเลยไอ แนวทางการคำนวณนะมันไม่ใช่การคำนวณนะมันเขียนเลขไปเฉยๆนะ ต่อไปผมจะ ทำคลิปโดยไม่ต้องเขียนนะ ไม่ต้องเขียนให้โชว์ไม่ต้องเขียนตัวเลขนะ อ้าวไม่เขียนแล้วจะทำยังไงอ่ะมีวิธีการนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ต้องเขียนไว้ก่อนอ้าวทำไมลมแรง ลมมาแรงนะ กินกระดาษไปซะหมด เนี่ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฉยๆอยู่เฉยๆ <coughs> ไป หาหมอมาได้ไม้ค้ำยันมานะอ่าดูดูตัวเลขของมันนะ เห็นไหมเห็นไหม เอ๊ไม้นี่ก็มีตัวเลขนะ ออกไปคลิปหนึ่งแล้วนะเลขของจริง ห้าสองสองห้ามาแรงนะ อ้าว อันไปหมดทุกตัวแล้วล่ะครับเลขจะเอาตัวไหนก็อันไม่ขายอีกห้าสิบตัว ตายพอดีนะ เอฟ ซี ไม่ได้ เจ้าอันสมดตัวไหนมาก็อันตัวไหนมาก็อันนะ อ่าเขาเห็นเขาบอกว่าแรงเจ็ด แรงหนึ่งแรงสองว่าอย่างนี้อันกันหมดนะ อ่ะ พูดให้ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจนะเลขสูตรมาหาง่ายนะติดตลาดแล้ว ใช้จับสองตัวนะจะทำเป็นเลขชุดได้กี่ตัวล่ะ สิบสองตัวนะเข้าตัวเดี๋ยววงกลมให้นะพูดให้ฟังไม่เข้าใจ ชมอย่างเดียวนะปลายปากกาเท่านั้นที่จะ พาเราเข้าใจได้นะ ปลายปากกาปลายปากกา อึบ ลมแรงนะครับผม ลมแรงลมแรง นะเดี๋ยวจะ ให้ดูลมแรงขนาดไหนนะ นานเห็นไหมเครื่องวัด เครื่องวัดกระแสลมของปู่เยี่ยมนะ พัดแรงขนาดนี้ เอากระดาษไว้ทั้งหมดนะ ฝั่งนี้ก็ปลิวเห็นไหมเห็นไหมอ่า ต้องจับให้แม่นๆนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เต็มจอไหม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อ่ะเรามาตามเลขท่านมหา ก็ออก ออกไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะ ต้นต้นงวดนะ แต่ยังไงลืมกันไปหมดแล้วนะ เอฟ ซี แฟนช่องอะ เรียกมหาตัวไหนลืมไม่หมดเดี๋ยวจะแคบให้ก็เดิมนะจะวงกลมให้ เก้าเก้าศูนย์ก็ท่านมหาก็ตั้งศูนย์นี่แหละเอาเขียนลงป้ายนะศูนย์มานะ ศูนย์หนึ่งสองเอาเว้นห่างๆกันนะสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ หกเจ็ดเอาลืมเอาแปดใส่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อ่ะเราจะเติมตัวเลขเข้าไปข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดนี่เติมเข้าไปให้มันพอดี นะ ขีดเส้นกั้นซะหน่อยนะ สีแดงมา ใจเย็นนะได้ฝึกทำไปด้วย อันนี้เป็นโครงสร้างของสูตรอยู่นะ อ่าลมก็พัดเหลือเกินเราจะจับ เอาเลขนะนี่มันจะ มาอย่างนี้นะ แปดเก้าศูนย์จะมาใส่กับ สี่ห้าหกเจ็ดนี่นะ เราก็จับเลยนะ จับแปด จับเก้าจับศูนย์นะ แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด จับเก้าก็เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด จับศูนย์ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เอาเลขงวดนี้นะ วิ่ง ประจำหลักเขาวิ่งที่เก้าอย่างเดียวนะ วิ่งที่เก้านะ ถ้าวิ่งที่เก้าเราก็มาจับหลักเก้านี่นะเห็นไหม เราก็จะได้ตัวเลขแค่สี่ชุด นะเข้าที่เก้าเจ็ดนะครับผม เอาตรงนี้นะเห็นไหม ผ่านนะ อ่าเรามาตามงวดนี้นะไปหกนาทีแล้ว ตั้งที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะเติมตัวเลข ท้ายลงไปอีกหนึ่งตัว เอาสีแดงนะสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่อ้าว ตัวที่เราจะเอานะเอาตรงนี้มาใส่มุมนี้ อย่าขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่าเราได้เลข ตั้งหลักมาแล้วนะ วิ่งจะอยู่ในห้าหกเจ็ดนะ อ่าจับลองดูนะจะได้ตัวไหน ถ้าห้าก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะ ถ้าหกก็หกหนึ่ง หกสอง หกสามหกสี่ ถ้าเจ็ดก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ ห้าหกเจ็ดจะต้องมาหนึ่งตัวครับผม ในสูตรมหาง่ายนะ อ่างวดนี้เลขวิ่งอะไรนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัววิ่งของมันนะ ศูนย์กับสองมานะ นี่คือตัววิ่งนะครับผม เราก็มาดูว่าศูนย์สองมีตัวไหนศูนย์หายหมดเลยครับผม เหลือแต่สองเม็ดเดียวหาวงกลมเลย ห้าสองหกสองเจ็ดสอง อ่าจับมัดคอกันไปเลขสามตัวไปเลยนะในสูตรมหาง่ายนี่ หกห้าสองนะ เจ็ดห้าสอง ห้าเจ็ดสอง เจ็ดหกสอง อ่าถ้ามาสองแล้วก็จะติดอยู่ในกลุ่มนี้นะ อ่าชอบตัวไหนครับผมสามตัว เจ็ดห้าสอง ห้าเจ็ดสองนะ อ่าแล้วผมจะเขียนรอผลตรงนี้นะอ่ารอผลนะ รอผลที่สิบหกมิยอสองไอ้สิบหกธันวาสองห้าหกหกนะครับผม อ่าหมดเท่านี้นะ เลขวิ่งศูนย์สองมาแรงนะ ขานี้ก็ห้าหกเจ็ดนะเป็นหลักปักหลักไว้ อ้าวนอกนั้นก็เป็นตัวเลขกันกันไปนะ เด่นในชุดสองก็เด่นใน ตัวนี้แหละนะเด่นชุดสอง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะครับนะครับมาไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะ ลมพัดอากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อน ไปซะอย่างนั้นนะ อ่ะไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี